นี่ปรับการ์ดจอให้เอ้ยปรับเอฟเฟกต์ให้แม่ง high อ่ะ ไม่รู้มันจะกระตุกปะ ไม่น่ากระตุกเนาะ
เขาก็หาย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวกระตุกอะ ต้องไปเก็บเวทใหม่ไหมเนี่ย ต้องหรอมั้ง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
เอานะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ใช้ ทำคุณด่าเล่น
อะไรวะฮอทดอกอีกแล้ว
เดี๋ยวกาดเดี๋ยวกาดเลย
โอเค
กาด M4 โชว์
เอาเลย
วันนี้คนเรียนเยอะเนาะ3 คน
นางหลับ
เฮ้ยกระตุก กระตุกนิดๆอ่ะ
ผมตัวใครเขียวๆอ่ะ
กระตุกไง ตันเล่นตัวเร็วโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ตัวข้างหลังเลยอ่ะ
มันบั๊กแน่
แป๊บนึงนะขอปรับการ์ดจอเอ้ยขอปรับเอฟเฟกต์นึงให้แม่งต่ำอยู่เหมือนเดิมมาดีละ
โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวมัน
แล้วไม่มีตัวทหารใช่ป่ะ
ไม่มี
อ่า
เอา เดี๋ยว
ตัวทหารเฟี้ยวอ่ะ
โอ้ปรับไม่ได้ด้วยต้องปรับก่อนเข้าเกมเอ้ย กำไม่เป็นไร
หรือไม่ต้องหรอก เราไปตัดไหมเนี่ย
ไปไหนอะไปนี่บึ้นบึ้น ไอ้กี้แม่งเวียดนาม
อะไรอเมริกา
อ๋อเหรอ คิวเวียดนาม
เอาเวียดนาม
สู้สู้เวียดนาม
อ๋อ
มีแมวต้องมีโม
อะไรตก
อืม
อันนี้คุณชุดใช่ปะ
ชุดกูเรืองแสงด้วย
ว่าชุดซันบักหรอ
บั๊กเหรอไม่ก็เพราะเปลี่ยนสีชุดอะ
หรอ
เออเปลี่ยนสีชุดมันสี
แค่นี้เหรอที่เคยเปลี่ยนตัวเนี้ย
จะได้ M4 ไหมเนี่ย 4ไว้ M4
งงแล้วเนี่ยตัวใครตัวใคร เยอะจัด
ตัวนี้ฮิวได้ปะ ตัวนี้ฮิวได้ปะ โอ้ย เอ้ยอย่ามาโดน แกมน่ารังเกียจ โอ้ยเข้าที่นะเอากี้โทษ โอเคกูจะไม่ยุ่งนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวตรงนี้ให้เมย์เคลียร์
เป็นบ่อยบ่อย
กดตัว F เอ้ยโทษ
ระวังระวังระวัง
กดตัวอะไรใช้กับตัวเองนะ
วันจะกดละถอยลงไปหน่อย
กด อ๋อกดตัวนี้ใช้กับตัวเอง
ถอยลงไปหน่อย
โอ้ยเสียงดังแป๊บนึง เสียงมันดังเกิน โอเค ลองยิงเลยดิ เฮียแม่งก็ดังเกินแม่งก็เบาเกิน โอเค
มันบอกว่าอะไรนะ
เมื่อกี้มันเบาไงเสียงเกมมันเบาเกิน
บอกให้ลองยิงอะไรหน่อย
เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ย
นั่นถอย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  ใช้นี่ง่ายกว่า นี่ ใช้นี่มันแป๊บเดียวเลยที่ถอยมาก่อน กัน
มาดิ Checkpoint นี่พลังน้ำอุ้ยอุ้ยชิบหาย น้ำนี่สัญลักษณ์อะไรวะ อ๋อตัว Q หนังสือเวท เก็บเนาะ
การเก็บ
อ่ะ full lock achievement กดตัวอะไรวะ A S D วะ
เป็นบาร์
เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ฟันตายเลยนะเดี๋ยวฟันตายดู จำเราตาย
กำใจเย็นดิแม่งก็
การชุบ
แป๊บนึงดิแม่ง
โดนบีบด้วย
เฮ้ยยัง
กลับมาเริ่มต้นใหม่
AFF
เอ้ยแป๊บนึง
เอามาได้พร้อมกันนะ
AFF Space Bar อย่าพึ่ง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 
ไปเลยเมย์ไปไปเออเออ ดับอนาถ สองหนุ่ม
ยิงเลย
<laughs> ไอ้ชิบ
เอาไว้ตัวนี้เป็นตัวยิวนี่หว่าเพิ่งรู้
มัน อะไรวะเนี่ย เออ
เออดีเพิ่งรู้ว่าตัวนี้มีคาถายิว
เอาชิแม่งติดเสา กี้เปียกน้ำอ่ะ หื่นอ่ะ วางหินใช้หินนะ เอากำแบบ
กำ
เดี๋ยวเอา M4 กาดให้
โอ้ยสายฟ้าพร้อมกัน เอากำกด
ฮะง่าย
ทีหลังเนี่ยตัวนี้มาแล้ว
ว้าว กำอาชิเมนเพิ่ม พวกเรา
ไม่รู้เลยขอลอง
เออ
ตายเลย
เอ้า
เอานี่อันนี้ฆ่าเขาเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ฮิวไว้กูหน่อยฮิวไว้หน่อย
เฮ้ยไม่เก็บระเบิดว่ะ
ฮิวไว้ตัวหน่อยตีฮิวไว้ตัวหน่อย ทำไมฮิวไม่เข้าวะ เออ ใครเขาทำอะไรวะ ฮิวไว้หน่อยดิ ฮิวก็ฮิว
คือเข้าวะเนี่ย
มันไม่เข้าอ่ะ แต่แม่งฮิวไม่เข้าแต่ damage แม่งเข้าอ่ะ
เอาน้ำออกไปเอาน้ำ
ฮิวไม่เข้าแต่ damage เข้าเราดูดีดิ
ตัวนี้ฮิวไม่ได้เปล่า
ใช่เหรอ
อยู่ได้
เปียกน้ำ
หรือเป็นบั๊ก แต่ฮะระเบิดโชว์เลยเปล่าเดี๋ยวปาระเบิดโชว์
เอามาเช้าก่อนกันเลย
เห็นว่ามันวิ่งหน้าด้วย
เนี่ยฮิว ยังฮิวได้
เอามาเช้าก่อนกันเลย จำปัน
คาถา <laughs>
นึงว่านึงเก็บกระเพราให้โดนแต่วิ่ง ไป
ทุกคน อยากเล่นอะไรอ่ะ กำ
ไปยิงไม่โดน
เอะ เอะ
เฮ้ยควายตายเลย
เฮ้ยใครเขาไม่เชื่ออะไรแถวนี้เนี่ยมองดูได้ชิเมน
ไปเก็บเวทก่อน โอ๊ย
โทษ
ผมที่เลย
โทษ แหม
นี่ใช้เวทง่ายกว่า
เออเมย์มันเคยใช้สไลเดอร์แป๊บไอ้เลย เลย ไอ้น้ำแข็งโน
อยู่กับไฟอยู่กับไฟ
จิ้ง อาชิเมนเพิ่มเต็มเบย
จำได้ว่าที่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้ไม่ตายเพราะอะไร
เออเออ
มันตายเพราะตัวเราในอนาคต
ไอ้สั้น
เออ
กดไปผิดว่าพ่อกดผิดเวท
เฮ้ยมันจะแตกก็ตรงนั้นอะ เอากำ เฮ้ยอย่าเดินใกล้ฉัน เขาว่าชุดเขาไม่ได้บักว่ะ มันน่าจะเป็น
มันจะทันยิงที่ดอย ไม่ได้วะ
แต่เขาฮิวให้คนอื่นได้ เห็นนะฮิวให้คนอื่นได้
ดีที่พลาด
ทุกคนรอด้วย เออ
เฮ้ย กดผิด
อะไรวะ
กดผิด
อะไรวะกูทำอะไรผิดวะ
กดผิดเลย นึกว่าไม้มันเอาวีอยู่
ทำไมตัวกูฮิวไม่ได้วะ
เฮ้ยได้เลย นี่ไง
เฮ้ย
นี่ดีกว่า
ไปละ ไป เข้ามาเข้ามา เอ้ย
เอ้า โดนเลยวะ
มึงยิงกู เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
คาถาไม่เอาเลยคาถานี้ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ชอบกดไปโดน
ฮิวไม่ได้วะ
มีคาถาอื่นไหมเนี่ย
ทำไมฮิวไม่ได้วะ
นี่ขอเปลี่ยนคาถาขอเปลี่ยนคาถา
วะ
นี่ก่อน เองไม่โดน
อ๋อนี่ไง เฮ้ยเน้นหน่ายแก โอเคไป ทุกคนแม่งพลังขึ้นเต่า
Elle ne beta visi. Giraffa kellerati.
ไม่ฟัง
นอนหนาไปแล้วเว้ย
อะไรวะ
เอาปลาปิว
อีป้าเกือบตายเลย
เอา
เอาตายเลย
ฮิวย้อน
รีไวรีไวได้รีไว
โดนไหมน่ะ
ฮิวย้อนนะ
รีไวรีไวชุบเลยชุบชุบ
กดตัวอะไรวะรีไว้อะ
ดีดี
ของ
รีบรีบเก็บของมัน ของนี่มันเก็บยากอย่าง ไม่ใช่มันเก็บ
<laughs> เก็บได้นะ กำปลกอาชิเมนอีกอะ อะไรแกกากา
ตีกันเองอะ
ทุกคนหลบ หินหนักอ่ะนิดนึง
ปล่อยสิปล่อย
ไอเนี่ยที่แม่งหลอกเราใช่ป่ะ
อืม
หรือจะเจอยักษ์ใช่ไหม ผมเพิ่งรีบดิเอาหินก่อน เอ้าไอ้เหี้ย
เปิดทาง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 
ใครยิงระเบิด
โอเค
เพื่อนตายหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันยืนท่าก่อนมันนอนตายหรือว่ามันยืนเนี่ย
มันดิ้นว่ะ
ไอ้เนี่ยแปลกเลย
สามทหารเสือ แม่งบันเทิง พลังขึ้นเต่ากระตุกไหมอ่ะเล่น เย้ กระดูก ฮะ ไอ้นี่เหรอ เฮ้ยใครวางอะไรกัน เอ้าไม่ถึง ยิงโดนกูเต็มๆเลยกี้ แหม่
โอ้สันมันหิวไม่ติดแน่เลย
อ่ะ อีกแล้ว ลงพลังลงพลัง
เก็บเรื่องผลมัน
อะไรอะเลือดเหลือน้อยอะ กดมีอะไรเพิ่มเลือดปะ
ก็เอง
มีระเบิดเพิ่มเลือดลองปะล่ะ
ลองเลย
นี่กำยิงผิดด้าน
เอาเหยียบเหยียบลองเหยียบทำลองเหยียบ
เอ้ากำโทษ เก็บฉันเอ้า เก็บประธานนี้แม่ง
ตามลองเหยียบตามลองเหยียบตามลองเหยียบ
ไหนอะ โอเคโอเค
เหยียบ
ไม่เพิ่มว่ะ
เหยียบเอา แล้วไง
มันไม่เพิ่มช่างมันอะ เนี่ยเลือดเพิ่มแล้วมันก็ checkpoint มันก็เลือดมันก็เพิ่มเรื่อยๆ
Det var better super bally.
อุ้ย โทษ
Er longer and jevel. You true.
จะได้ขึ้นเรือบินแล้ว หลบกี้
เฮ้ยตัวอะไรวะ จมน้ำตายไปแล้ว ตัวระเบิดกี้แน่เลย
เออกี้แม่งลูกกระสุนแม่งโหด เอา กดตัวอะไรฮิวอ่ะ
W A
อ๋อ
W A ที่ขวา
ไปข้างบนปะ อ๋อ
Je soprano ni mede de lang.
เออจะ ได้ขึ้นเรือยังอ่ะ ต้องมาเจอนี่จะ
เฮ้ยเจองูว่ะ เจองูเจองู
ใครก็ได้เป็นคน แป๊บนึงรอใจเย็นใจเย็น ไม่หลบ โอเค เหมือนไททันเลยแม่ง
ตู้เก็บวัว
เนี่ยมันคุณเก็บคนเดียวก็ได้อ่ะ
มันไม่ตกไม่ใช่เหรอ
คุณเก็บคนเดียวก็ได้ไม่ใช่เหรอ เอ้าไม่ได้
เก็บคนเดียวแล้วมันขึ้นมา
เก็บคนเดียวมันขึ้นนะเว้ย
ไม่ใช่หรอก
แต่ว่ามันขึ้นไม่เยอะเฮ้ยเดินไม่ได้ กลับมารับก่อน กลับมารับก่อนเออ เออ
ตัน
ไม่ต้องฮิวไม่ฮิวไม่ติด
อ้าว
ฮะ ฮะ
เอาเป็นอะไรตายวะ
เจอตัวอะไรไม่รู้กินด้านหลัง โอเคโอเคทุกคนจัดการเลย เก็บนี่ดีกว่าเก็บไปโจมตีไกลของเมย์ โจมตีไกลจุดกดตัวอะไรวะโจมตีคลิกซ้ายปะ
กดชิปแล้วใช้อาวุธ วางทันตาย
Batir gaga trado vagi. Jijepa ne ma.
จะเกิดอะไรขึ้น จะเอาไปโผล่ตัวอะไรเนี่ย
แมว
โอ้ย
เฮ้ยทำไม teleport แล้ว
ไม่เอาด้วยนะ
เนี่ยไอตัวพวกเนี่ยง่ายๆกด F ผ่านมาดูตาย เป็นจริง
อุ้ยโทษที
กดชิงอะกดชิงเนี่ย
พอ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  ตกได้ลื่นไม่ลื่น
ขอไม้ teleport นะ
คาลีมา
ไอ้ที่คาสิโน
มาที่หน้า
เฮ้ย ตาย ไม่มีเลือดเลย โอ้ มามามา
โอเค นี่ก็อันนี้จะตัวอะไรนะเจอยักษ์ ยักษ์ปรึกษา
ตัวทุกตัว
ไม่ได้อะไรเลย อุ้ย
โอ๊ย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  โดนของตัวเองแน่เลย เอาไม่ให้โดนของซันด้วย ซันเรื่องไม้เรา
กำ ยืนบวกกันต่อหน้าต่อตา โย่ เฮ้ย เอ๋อ อันนี้มีอะไรอ่ะ มีตู้เย็นใช่ไหม
มีไม้
ถู คนได้โปรดอย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ยโดนตู้เย็นเบียด
รู้สึกตรงนี้จะกระตุก อ้าย
กับโทษที
ช่วยด้วย โอเคเลือดเต็ม ไปดูอ๋อ
ข้างนอกก็มี
หา ไหน
เมื่อกี้เราเก็บหนังสือเวทไปยัง
เก็บไปแล้วไอ้ตรงที่เดินมาไอ้ตรงที่เจอ ไอ้ชาอะไรทุกอย่าง
อืม
เอ้า
ทำไมเขามีเอ็นสีเอ็นสีทั้งเอ็นสีทั้งดาบไง
อันนี้งูใช่ไหม อันนี้มันงูอะ
อืม
Neven gan Jormungandr
ใช่ใช่งู
Benol.
จะเปิดให้จะเปิดให้
โอเค
Jiva fel. Huva vevek. Lite kvill.
อุ้ยโทษ
เออ
อันเดียวนี่ เดาโดน ไม่โดนวะ
ฮิว ไม่โดนเหรอวะโจมตีเงี้ย
เลยยิงเลยที่
โอ้ แม่งมาไม่บอก เพราะ กำบัก
เฮ้ย อะไรวะ
เจอใบ มันใบเหรอ
อ๋อถ้าใบนี่มันจับ
ไม่รู้ดิ ฮะตายอีกแล้ว
เดินเลยตาย
อืม ชนะพี่
ตายยากอยู่ เฮ้ย
เออ เออ กำเบอร์ เดินเดิน
เข้าการฝึก
เออ ฮิวด้วยฮิวกูด้วย ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิว เออไม่ได้ฮิวดิฮิวชีวิต
มีร้ายเลย
เก็บปืนอะเก็บไม่ได้เหรอ เขาเก็บปืนมันไม่ได้เหรอปืนหอยกี่
เลยตายเลย
เนี่ยเก็บปืนนิกกี้ดีกว่า นี่ไง
จำโดด
ก็ โอ้ โอเค เอ้า
เอ้า
ตายได้ไงวะ เฮ้ยอะ